วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องสุริยันจันทรา โรงแรมอนันตรา สยาม กรุงเทพ นายบัญชาสุขแก้ว รองอธิบดีกรมประมง ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ในการลดความเปราะบางของแรงงานต่อการค้ามนุษย์ ร่วมกับนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน และนางเมแกน แม็กเบน ผู้อำนวยการโครงการต่อต้านการค้ามนุษย์ในประเทศไทย สนับสนุนโดยองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส เอ ไอ ดี Thailand Counter Trafficking in Persons Project โดยมีพลตำรวจเอก ธรรมศักดิ์ วิชชารยะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นประธานในพิธี พร้อมผู้บริหาร ข้าราชการกรมประมง ผู้เกี่ยวข้องให้เกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน